โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆเข้ามากันหลายคนแล้ว สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เป็นวันจันทร์ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันจันทร์สีอะไรเอ่ย
สีเหลืองครับ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ
สีเหลือง
วันนี้เป็นวันจันทร์สีเหลืองนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เรียนกันนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะพาเด็กๆไปทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เด็กๆเห็นหน้าจอครูมุกไหมคะ
เห็นครับ
อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปทบทวนการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงด้วย อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย พยัญชนะตัวแรกนะคะ กอไก่กอ
กอไก่กอ
อ่า มีแค่น้องโค้ดที่ช่วยครูมุกอ่านเหรอ ครูมุกเสียใจ เด็กๆคนอื่นต้องช่วยอ่านด้วยนะ อ่า อีกหนึ่งนะคะ กอไก่กอ
กอไก่กอ
ขอไข่ขอ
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 อ่ะ ขอขวดขอ
ขอขวด
ขอขวดขอ
ขอขวด
อ่า เด็กๆลองให้คำตอบครูมุกซิว่า ขอขวดเนี่ยต่างจากขอไข่อย่างไรเอ่ย
มันมีใหญ่
อ่าถูกต้องที่หอที่หัวของขอขวดเขาจะแตกๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า มีหยักแบบนี้เลยเรียกว่าขอขวด อ่า ต่อไป คอควายคอ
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 อ่า คอควายคอแล้ว ต่อไป คอคนคอ
คอคนคอ
อ่า คอคนคอ
คอคนคอ
คอคนต่างจากคอควายอย่างไรคะ
หัวแตก
มันมีหัวหยัก
อ่าหัวหยักๆหรือว่าหัวแตกๆแบบนี้ใช่ไหมอ่าต่อไปคอระฆังคอ
คอละ
ระฆังคอ
คอระฆังคอ
คอระฆังคอ
โอเค ต่อไปงอ งอ
งองูงอ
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 ตอจานจอ
จอจานจอ
ตอจานจอ
จอจานจอ
ขอชิงฉอ
ชอ
ชิงชอ
ขอชิงฉอ
ขอชิงชอ
ชอช้างชอ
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 ต่อไปซอโซ่ซอ
ซอโซ่ซอ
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 อ่ะซอโซ่ต่างจากชอช้างอย่างไรคะ
มีหัวแตกครับ
หัวแตกเหมือนกันอ่ะต่อมาชอเชอชอ
ชอเชอชอ
ชอเชอชอ
ชอ
เชอชอ
อ่าชอเชอชอนะคะต่อไป ยอหญิงยอ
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 ต่อไปดอชดาดอ
ดอชดาดอ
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 อ่ะดอชดามีหยักไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีหยักนะลากตรงลงมาแล้วก็โค้งได้เลยนะคะดอชดาไม่มีหยักนะคะอ่ะต่อไปตอปะตักตอ
ตอปะตักตอ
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 ตอปะตักมีหยักไหมเอ่ย
มีครับ
ตอปะตักมีหยักนะคะต่อไปถอฐานถอ
ถอฐานถอ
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 อ่าต่อไปแล้วนะ ทอมนโททอ
ทอมโททอ
ทอมนโททอ
ทอมโททอ
ทอผู้เท่าทอ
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 นอเนนอ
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 อ่าวาจานะวาจา ดอเด็กดอ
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 ต่อไปตอเต่าตอ
ตอเต่าตอ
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 ตอเต่าต่างจากดอเด็กอย่างไรคะ
มีหัวแตกครับ
อ่ามีหัวที่แตกๆแบบนี้เลยอ่าต่อไปถอถุงถอ
ถอถุงถอ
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 ทอทหารทอ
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 ทอธงทอ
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 นอหนูนอ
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 บอใบไม้บอ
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 ปอปาปอ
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 ผอพึ่งผอ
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 ฝอฝาฝอ
ฝอ ฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
พอพาพอ
พอ พานพอ
พอพานพอ
พอ พานพอ
ฟอฟันฟอ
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 พอสำเภาพอ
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 อ่ะต่อไปนะคะ มอม้ามอ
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 ยอยักษ์ยอ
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 รอเรือรอ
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 ลอลิงลอ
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 วอแหวนวอ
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 สอสอลาสอ
สอสลาสอ
สอสาลาสอ
สอสลาสอ
สอฤาษีสอ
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 สอเสือสอ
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 หอหีบหอ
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 ลอจุลาลอ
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 ออ่างอ
อา
ออ่างอ
อ อ่างอ
ฮอนกฮูกฮอ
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 นักกู้
อ่าเราก็ได้อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้ว ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือสมุดคัดไทยเล่มนี้ขึ้นมาเลย อ่านะ
ไม่พัก
นี้หน้าปกสีชมพูนะคะ อ่ะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย สมุดคัดไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านออกเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆค่อยคัดนะคะ อ่าสมุดคัดไทยเล่มนี้
ไม่เขียน ที่เขียน
อ่าเจอไหมคะ
เจอครับ
อ่ามีเด็กๆคนไหนไม่เจอไหม
เจอค่ะ
มี
อ่าไหนใครไม่เจอ อ่าน้องแก้ม น้องแก้มอยู่กับใครคะลูก อ่าน้องแก้มลองให้ผู้ปกครองช่วยหานะลูกนะ สมุดคัดไทยนะคะ หน้าปกแบบนี้นะลูก อ่าไหนลองหาดูซิ อ่ะเด็กๆคนไหนที่เจอแล้วเปิดไปหน้ายี่สิบสามนะคะยี่สิบสามมีสองกับสามนะคะ เลขสองอยู่ด้านหน้า เลขสามอยู่ด้านหลังนะคะ อ่ะสมุดคัดไทยหน้าที่ยี่สิบสาม อ่าเด็กๆสังเกตซิว่าหน้านี้เด็กๆเห็นพยัญชนะตัวไหนคะ
หอหีบครับ
อ่าหอหีบหอหีบอ่านว่าอะไรเอ่ย
หอครับ
อ่าหอหีบหอเก่งมาก อ่าหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสะกดกันเลย เด็กๆดูซิคำแรกเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ
หอหีบหอ
หีบค่ะ
อ่า
ครับ
เห็นรูปหีบ เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำว่าหีบนะคะ จะมีหอหีบสระอี แล้วก็บอไม้ อ่าหน้าที่ยี่สิบสามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสะกดกันเลยนะคะ เด็กๆคำแรกนะคะ หออีบอหีบ
หอ
หอ
อ
อีบีอ
บอ
ห
หีบ
บ
อ่าอีกหนึ่งครั้งนะคะ หออ
หีออีบอ
บอหีบ
หีบ
อ่าฟังครูมุกก่อนนะลูกนะ
หอ อีบอ หีบ
อ่าโอเค คำตอบเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ
หอยครับ
อ่ารูปหอยนะคะคำว่าหอยจะมีหอหีบสระอ แล้วก็ยอยักษ์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปฝึกสะกดกันเลยนะคะ หออยหอย
หอ อยหอย
อ่า อีกหนึ่งครั้ง หออยหอย
หอ อย หอย
อ่า โอเค คำต่อไปเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ
ห่าน
อ่าใครคิดว่าเป็นเป็ด
ห่านครับ
มีใครคิดว่าเป็นเป็ดไหมคะ
หนู
อ่า ในรูปคือห่านนะคะ จากเขาจะมีลักษณะคล้ายๆเป็ดนะคะ แต่ว่าเขาในรูปเขาห่านนะคะ คำว่าห่านนะคะ จะมีหอหีบ ไม้เอกสระอา แล้วก็นอหนู อ่า เดี๋ยวเราจะไปสะกดกัน เด็กๆฟังครูมุกก่อนนะคะ หอ อานอหาร แม่เอก ห่าน
หอ
ห
อานอหาไม่เอกห่าน
อ หาไม่เอก
ห่าน
อ่า อีกหนึ่งครั้ง หอ อานอหาร แม่เอก ห่าน
หอ อานอหานไม่เอกห่าน
อ่า เก่งมาก ต่อไปคำสุดท้าย เด็กๆลองคิดซิว่าอันนี้คืออะไรเอ่ยที่โผล่ออกมา
หา
หาง
งครับ
หา ง อ่า หางนะคะ จะมีหอหีบสระอา แล้วก็งองูนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปสะกดกันเลย หอ
หอ
อางอหาง
หอ
หอ
อางอหาง
หอ อา หาง
หอ
หอ
อางอหาง
อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่คำแรก คำแรกคือคำว่าอะไรคะ
หีบค่ะ
หีบครับ
อ่า คำว่าหีบจะมีหอหีบสระอี แล้วก็บอใบไม้ใช่ไหมคะ อ่า คำต่อไปคือคำว่าอะไรคะเด็ก
ใช่ หอยครับ
ๆอ่า คำว่าหอยจะมีหอหีบสระอ แล้วก็ยอยักษ์ อ่ะ ต่อไปคำว่าอะไรคะ
ห่างครับ
คำว่าห่าน คำว่าห่านจะมีหอหีบ ไม้เอกสระอา แล้วก็นอหนู อ่า ต่อไปคำสุดท้ายคำว่าอะไรคะ
คำว่าหาง
คำว่าหางจะมีหอหีบสระอางองูนะคะ
หางครับ
จะอ่านว่าหาง อ่ะ ต่อไปหน้าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านก่อนนะคะ เด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะลูกนะ เดี๋ยวเราอ่านออกเสียงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ อ่า หน้าต่อไปเด็กๆสังเกตซิว่าเด็กๆเห็นพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
ลอลิงรอครับ
อ่า ลอลิงรอ เก่งมากเลย อ่า เรามาดูคำแรก คำแรกรูปอะไรคะ
ลิงครับ
อ่ารูปลิงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดคำว่าลิงกันนะคะ เขาจะมีรอลิงสระอิแล้วก็งองูนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปสะกดกันเลยลออีงอลิง
ลา
ลอ
อีงอลิง
ลิง
ลออีงอลิง
ลาอีงอลิง
ลิง
อ่าคำว่าลิงมีลอลิงสระอิแล้วก็งองูนะอ่าต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยใครพอจะเดาได้
เล็บครับ
อ่าคำว่าเล็บเด็กๆทุกคนมีเล็บไหมคะ
มีครับ
ที่เล็บของตัวเองสิทุกคนมีเล็บไหนดูที่เล็บของตัวเองสิอ่าถ้าเล็บยาวควรทำอย่างไรคะเด็กๆ
ค่ะ
ตัดเล็บ
ตัดเล็บครับ
ตัดเล็บถูกต้องเพราะว่าถ้าเด็กๆไว้เล็บยาวจะทำให้เป็นอย่างไรเอ่ย
มันจะ
สกปรกครับ
อ่ามันจะสกปรกเชื้อโรคจะเข้าไปอยู่ที่เล็บของเราถ้าเด็กๆเล็บยาวเด็กๆก็ต้องตัดเล็บนะคะ
สกปรก
อ่ะคำว่าเล็บนะคะจะมีรอลิงสระเอะแล้วก็บอใบไม้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสะกดกันเลยรอเอะบอเล็บ
ลอ
ล
เอบอ
อ เอ
เล็บ
ลอเอะบอเล็บ
บอ
ลอเอ
เอ
บอเล็บ
เก่งมากคำต่อไปเด็กๆดูซิเห็นรูปอะไรเอ่ย
ลา
มา
ครับ
อ่า คำนี้คือคำว่าลานะคะคำว่าลาจะมีรอ นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปสะกดกันเลยค่ะลออาลา
ลออาลา
ลออาลา
ลา
ลออาลา
คำว่าลาจะมีลอลิงสระอานะคะต่อไปสุดท้ายอ่ารูปสุดท้ายคำว่าอะไรคะเด็ก
ลิ้นครับ
ลิ้น
ๆคำว่าลิ้นนะคะเด็กๆทุกคนมีลิ้นไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ
มีลิ้นเวลาแปรงฟันก็ต้องแปรงลิ้นด้วยใช่ไหมคะ อ่าคำว่าลิ้นนะคะจะมีลอลิงสระอีไม้โทนอหนูนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปสะกดกันนะคะลออีนอลินไม้โท
ใช่ครับ ลอ
ลิ้น
อี
ลา ลิง
อ่าอีกหนึ่ง
ลอ อีนอลิ้น
ลิง
อ่าฟังครูมุกให้ดีก่อนฟังครูมุกนะคะลออีนอลินไม้โทลิ้น
ลิ้น
ลออีนอลินไม่โทลิ้น
เก่งมากอ่ะไปทบทวนอีกหนึ่งครั้งคำแรกคือคำว่าอะไรคะ
ลิลิง
ลิงเก่งมากค่ะน้องมีนาคำต่อไปคำว่าอะไรคะ
ครับ ลิงครับ เล็บครับ
เล็บอ่าช่วยครูตอบด้วยนะคำต่อไปคือคำว่าอะไรเอ่ย
ลาครับ
คำสุดท้ายคือคำว่า
ลิ้นครับ
ลิ้นอ่าโอเคการบ้านของเด็กๆวันนี้นะคะสามารถคัดได้เลยหน้าที่ยี่สิบสามนะคะแล้วก็หน้าที่ยี่สิบสี่นะคะคัดตามรอยปะทั้งสองหน้าเลยนะ อ่ะ
ห้า
แล้วนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะครูมุกจะต้องบอกเด็กๆคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ ว่าพรุ่งนี้ครูมุกจะพาเด็กๆทำของเล่นที่เป็นผีเสื้อนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษสี กี่สีก็ได้ที่ที่บ้านมีนะคะจะหนึ่งสีสองสีหรือว่าสามสีก็ได้ นะคะ ใครมีกระดาษสีไม่เยอะก็เตรียมสีไม้ไว้แต่ถ้าใครมีกระดาษสีเยอะแล้วก็ไม่ต้องเตรียมสีไม้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาประดิษฐ์ของเล่นกันที่เป็นพี่ผีเสื้อ อ่าอยากทำไหม
อยากทำค่ะ
อ่าอยากทำพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไร
อุปกรณ์
กระดาษสี
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีกระดาษ
กระดาษสี
กระดาษสีอ่ะคุณมุกลืมบอกแล้วก็มีกรรไกร มีกรรไกรด้วยแล้วก็มีกาว โอเค ลืมดินสอด้วยนะดินสอเอาไว้เดี๋ยวเรามาวาดตากับวาดปากพี่ผีเสื้อกัน อ่ะ ที่หนึ่งครั้งอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย กระดาษ
กระดาษสีกระดาษแล้วก็กรรไกรแล้วก็ดินสอ
กระดาษ สี แล้วก็อะไร
ครับ
กรรไกรแล้วก็กาวใช่ไหมลูก
ค่ะ
กาวแล้วก็ดินอะไรเอ่ย
ดินสอ
ดินสออ่าดินสอแล้วก็ สีด้วยนะถ้าใครจะเตรียมสีก็เตรียมได้ อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้เวลาของครูมุกใกล้จะหมดแล้วเด็กๆมาถ่ายรูปกันก่อน อ่าเด็กๆยิ้มนะคะ อ่าน้องเชเอมถ่ายรูปก่อนนะลูกนะ
เหรอคะ
อะไรนะคะลูก
วันนี้ไม่มีศิลปะระบาย
วันนี้ไม่มีศิลปะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีศิลปะกันนะ อ่ะโอเคเด็กๆยิ้มนะคะหนึ่งสอง
พอได้คุยซักคิว คิวเท่าไหร่มันตั้งอาทิตย์หนึ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ อ่าวาจาทำการบ้านให้เสร็จนะวาจานะ อ่าเด็กๆเขียนให้เสร็จนะคะอย่าลืมดูคลิปใครด้วย
ครูตองครูเขียว
คุณตอง ผู้เขียวครับเขียว
ตองครูเขียวใช่ ห้ามลืมนะ คัดได้เลยนะคะ ตอนนี้อ่ะครูมุกดูอยู่นะไหนใครใจ ใครตั้งใจพรุ่งนี้ครูมุกจะมีแรงพาทำผีเสื้อ อ่าเด็กตั้งใจเห็นไหมน่ารักมาก วันนี้การบ้านมีกี่หน้าไหนบอกครูมุกสิ
สองหน้าค่ะ
สองหน้าครับ
สองหน้าโอเคเก่งมาก อ่าเมื่อกี้เน็ตครูมุกค้างไป อ่าการมีสองหน้าเขียนให้เสร็จนะคะ
ยัง
อะไรนะคะ
ทำหนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วโอเคเก่งมาก นี่เวลาของครูมุกหมดแล้ว อ่าครูมุกต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะครูมุกหรือยังเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันประดิษฐ์ที่ผีเสื้อค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ครับ